เปรู ประเทศในทวีปอเมริกาใต้ หนึ่งในประเทศที่มีความหลากหลายทางวัฒนธรรม และเป็นที่ตั้งของแหล่งอารยธรรมการัลอันเก่าแก่ของโลก รวมไปถึงจักรวรรดิอินคา จักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกา ที่สะท้อนให้เห็นถึงความรุ่งเรืองผ่านมาชูปิกชู โบราณสถานที่ได้รับการยกย่องให้เป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ ทั้งยังมีเรื่องน่ารู้อีกมากมาย หลากหลายเรื่องราวที่น่าสนใจ และรอให้พวกเราไปค้นหาคำตอบร่วมกัน ใน 9 เรื่องเปรู ดินแดนลี้ลับแห่งอารยธรรมโลกไปติดตามกันครับ 1. ดินแดนของ Birú ที่มาของชื่อประเทศเปรู เปรู หรือสาธารณรัฐเปรู มาจากคำว่า Birú ซึ่งเป็นชื่อของผู้ปกครองท้องถิ่นบริเวณอ่าวซานมิเกลในปานามา โดยบริเวณนี้เป็นจุดใต้สุดที่ชาวยุโรปรู้จัก เมื่อครั้งนักสำรวจชาวสเปนมาถึงในปี 1522 และถามคนท้องถิ่นว่าดินแดนแห่งนี้ชื่ออะไร พวกเขาก็ตอบว่าเป็นดินแดนของ Birú ผู้นำท้องถิ่นของพวกเขาดังนั้นเมื่อฟรานซิสโก ปิซาโรเดินทางสำรวจต่อไปทางใต้ จึงเรียกภูมิภาคนี้ว่า Birú หรือเปรู จักรวรรดิสเปนรับรองชื่อนี้ในปี 1529 ในเอกสารอย่างเป็นทางการ 2. พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าดิบชื้น เปรูมีพื้นที่กว่า 1,200,000 ตารางกิโลเมตร มีพรมแดนติดกับเอกวาดอร์และโคลัมเบียทางเหนือ บราซิลทางตะวันออก โบลิเวียทางตะวันออกเฉียงใต้ ชิลีทางใต้ และมหาสมุทรแปซิฟิกทางตะวันตก ประเทศเปรูนั้นมีเทือกเขาแอนดิสพาดผ่านขนานกับชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก แบ่งประเทศออกเป็น 3 ภูมิภาคทางภูมิศาสตร์ ได้แก่พื้นที่ชายฝั่งหรือโกสตาทางตะวันตก เป็นที่ราบแคบและแห้งแล้ง ยกเว้นบริเวณหุบเขาซึ่งมีแม่น้ำไหลผ่านตามฤดูกาล ส่วนที่ 2 คือเขตที่สูงบนเทือกเขาแอนดิส เรียกว่าซิเอรา และส่วนที่ 3 คือเขตป่ารกทึบ หรือเซวา เป็นที่ราบกว้างขวางปกคลุมด้วยป่าดิบชื้น Amazon คิดเป็นสัดส่วนเกือบ 60% ของพื้นที่ทั้งประเทศ 3. อารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดในอเมริกาใต้ มีการค้นพบร่องรอยของมนุษย์กลุ่มแรกในบริเวณประเทศเปรูตั้งแต่กว่า 10,000 ปีก่อนคริสตกาล อารยธรรมการัลซึ่งเป็นสังคมที่เก่าแก่ที่สุดในเปรูดำรงอยู่บริเวณชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิกในระหว่าง 3,000 ถึง 1,800 ปีก่อนคริสตกาล จากหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่หลงเหลืออยู่มากมายในประเทศเปรู แสดงให้เห็นว่ามีอารยธรรมต่างๆเกิดขึ้นในทวีปอเมริกาใต้ในยุคก่อนอินคา ซึ่งรวมไปถึงชาวินเดอฮวนตา อีกหนึ่งอารยธรรมที่เก่าแก่ที่สุดอารยธรรมหนึ่งในทวีปอเมริกาใต้ 4. หลักฐานอารยธรรมอินคา ชาวอินคาเริ่มอาศัยในบริเวณ Cusco ในคริสตศตวรรษที่ 12 โดยตั้งนครรัฐ Cusco ภายใต้การนำของ Manco Capac ในปี 1438 เริ่มมีการขยายดินแดนตามคำสั่งของซาปาอินคา Pachacuti จนทำให้นครรัฐเล็กๆมีอำนาจควบคุมบริเวณส่วนใหญ่ของเทือกเขาแอนดิส มาชูปิกชูเป็นหลักฐานที่สำคัญของจักรวรรดิอินคา ซากอารยธรรมโบราณของชาวอินคาแห่งนี้ตั้งอยู่บนเทือกเขาสูงในประเทศเปรูที่ระดับความสูงประมาณ 2,430 เมตร ซึ่งถูกคนภายนอกลืมจนกระทั่งมีการค้นพบอีกครั้งโดย Hiram Bingham นักโบราณคดีชาวอเมริกัน และในปี 1983 ยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนมาชูปิกชูให้เป็นมรดกโลก และปัจจุบันกลายมาเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมด้านประวัติศาสตร์ 5. หนึ่งในหุบเขาที่ลึกที่สุดในโลกอยู่ที่เปรู หุบเขา Colca เป็นหุบเขาที่ซ่อนตัวอยู่ในเทือกเขาแอนดิสทางตอนใต้ของเปรู มีความลึกถึง 4,000 เมตร ซึ่งลึกเป็น 2 เท่าของแกรนด์แคนยอน และมีความยาวพาดผ่านเทือกเขาแอนดิสประมาณ 70 กิโลเมตร หุบเขานี้มีผู้อยู่อาศัยโดยรอบตั้งแต่ก่อนจักรวรรดิอินคา และเมืองโดยรอบมีการสันนิษฐานว่าก่อตั้งขึ้นในสมัยอาณานิคมสเปน มีการทำเกษตรกรรมเป็นอาชีพ ทำให้หุบเขาแห่งนี้มีภูมิประเทศเป็นขั้นบันได ทอดยาวต่อเนื่องไปตามแม่น้ำ และยังเป็นที่อยู่ของนกแร้ง Andean ซึ่งเป็นนกศักดิ์สิทธิ์ในวัฒนธรรมอินคา ทำให้หุบเขา Colca เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีผู้ชมมากที่สุดแห่งหนึ่งของเปรู โดยมีผู้เยี่ยมชมมากกว่า 100,000 คนต่อปี 6. Titicaca ทะเลสาบที่สูงที่สุดในโลก ทะเลสาบ Titicaca ตั้งอยู่บนพรมแดนคาบเกี่ยวของสองประเทศ คือทางตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศเปรู และในแคว้นลาปาสทางตะวันออกของประเทศโบลิเวีย ครอบคลุมพื้นที่ 8,372 ตารางกิโลเมตร เป็นทะเลสาบน้ำจืดที่ใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาใต้ โดยทำเลที่ตั้งบนเทือกเขาแอนดิสที่ระดับความสูงเฉลี่ย 3,810 เมตร เหนือระดับน้ำทะเลทำให้ทะเลสาบ Titicaca เป็นทะเลสาบที่สูงที่สุดในโลก และสามารถเดินเรือพาณิชย์ขนส่งสินค้าได้ นอกจากนี้ยังมีเกาะอูโรส ซึ่งเป็นเกาะลอยน้ำที่สร้างขึ้นจากการใช้ต้นโตโตรา ต้นไม้ท้องถิ่นที่หาได้ในทะเลสาบ ผูกยึดเชือกไว้กับไม้ที่ปักอยู่บนพื้นของทะเลสาบ ชาวบ้านต้องต่อเติมเกาะโดยการเพิ่มต้นโตโตราจากด้านบนอยู่เรื่อยๆ เนื่องจากส่วนที่อยู่ใต้น้ำจะเน่าเสียและทรุดโทรมไปตามกาลเวลา 7. จุดกำเนิดแม่น้ำ Amazon แม่น้ำ Amazon เป็นหนึ่งในแม่น้ำที่ยาวที่สุดในโลกและมีความหลากหลายทางชีวภาพมากที่สุดในโลกอีกด้วย แม่น้ำสำคัญสายนี้มีแหล่งกำเนิดที่เทือกเขาแอนดิส ประเทศเปรู ทวีปอเมริกาใต้ โดยไหลผ่านประเทศโคลอมเบีย และไหลออกไปที่มหาสมุทรแอตแลนติกที่ประเทศบราซิล สายน้ำที่หล่อเลี้ยงชีวิตสายนี้นั้นมีความยาวทั้งสิ้นเกือบ 7,000 กิโลเมตร เป็นแม่น้ำที่มีปากน้ำกว้างที่สุดในโลก และเป็นแม่น้ำที่มีพันธุ์ปลาหลากหลายชนิดมากที่สุดในโลกกว่า 5,600 ชนิด ซึ่งนับว่ามากกว่าปลาในมหาสมุทรแอตแลนติก 8. พีระมิดแห่งการาวเก่าแก่กว่าในอียิปต์ การาวนั้นอยู่ห่างจากกรุงลิมา เมืองหลวงของเปรูไปประมาณ 180 กิโลเมตร ตั้งอยู่กลางหุบเขาซูเป ถูกค้นพบเมื่อปี 1948 โดยพอลโคซก นักโบราณคดีชาวอเมริกัน ก่อนที่รูธซาดี นักโบราณคดีชาวเปรูจะได้ศึกษาอย่างจริงจัง และพบว่าเมืองโบราณแห่งนี้มีความเก่าแก่กว่า 2,900 ปีก่อนคริสตกาล หรือราว 5,000 ปีก่อน เป็นศูนย์กลางทางภูมิปัญญาของทวีปอเมริกา ที่นี่ยังมีร่องรอยทางโบราณคดีที่แสดงให้เห็นถึงโบราณสถานเก่าแก่ คล้ายกับพีระมิดขนาดใหญ่ที่มีความสูงถึง 28 เมตร พร้อมด้วยร่องรอยของการวางผังเมือง ด้วยอายุ 5,000 ปีของเมืองการาวนี้ หากเทียบพีระมิดที่เก่าแก่ที่สุดของอียิปต์ คือพีระมิดขั้นบันไดแห่งฟาโรห์โจเซอร์ ซึ่งมีอายุราว 4,700 ปี จะเห็นได้ว่าพีระมิดแห่งการาวนั้นมีความเก่าแก่กว่าพีระมิดแห่งอารยธรรมอียิปต์โบราณ 9. เปรู แหล่งกำเนิดของมันฝรั่ง มันฝรั่งมีการเพาะปลูกอย่างแพร่หลายมาตั้งแต่เมื่อ 8,000 ปีก่อนคริสตกาลบริเวณทางตอนใต้ของเปรู แต่หัวมันฝรั่งที่ได้รับการยืนยันหลักฐานทางโบราณคดีว่าเก่าแก่ที่สุดนั้น ถูกค้นพบที่บริเวณชายฝั่งตอนกลาง มีอายุราว 2,500 ปีก่อนคริสตกาล และนอกเหนือจากซากหัวมันที่ค้นพบแล้วยังพบบันทึกทางโบราณคดีของเปรูว่า หัวมันฝรั่งนั้นมีอิทธิพลต่อการออกแบบภาชนะเครื่องปั้นดินเผาเซรามิก เปรูเป็นแหล่งกำเนิดของมันฝรั่งกว่า 4,000 ชนิด ดังนั้นจึงไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจที่จะพบมันฝรั่งเป็นวัตถุดิบหลักในอาหารพื้นเมืองของเปรู